สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมวันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่เฮงปภาโสมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมแต่ รอบนี้นะครับผมผมจะเอาเหรียญที่ผมยังไม่เคยได้เอามามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเอามาค่อนข้างยากนะครับแรกๆออกมานี่แพงมากนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูกัน นะ ต้องบอกเลยวัตถุมงคลหลวงปู่เฮงปภาโสรุ่นเจริญพรบน ออกทุกวันนะครับแล้วก็เข้าทุกวัน นะครับ เข้ามาทุกวันเลยนะครับก็มีสองเหรียญนี้นะครับที่ผมยังไม่เคยได้เอามานะเดี๋ยวพามาดูกัน นะครับ ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่เฮงปภาโสรุ่นเจริญพรบนขอบนะครับสามารถติดต่อช่องอ้ายพาเพลินได้โดยที่โทรนะครับหรือ ช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับได้แค่สองช่องทางนะครับผม ได้สองช่องทางนะครับถ้ากรณีใครนะครับผมที่ไม่มีอะไรนะครับสามารถแอดไลน์มา อ่า ขออภัยท่านใดที่ไม่มีไลน์นะครับสามารถโทรมาสั่งได้นะครับส่วนใครที่มีไลน์ก็ แอดไลน์มาได้นะครับผม อ่าแอดไลน์นี่ก็จะชัดเจนกว่านะครับ นี่ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะของที่เข้ามานะครับนี่ของที่เข้ามาก็จะมีประมาณนี้ อ่านี่นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่ฝังเพชรมาจัดเต็มเลยนะครับผมสำหรับท่านที่ อยากจะได้รายการฝังเพชรซึ่ง น้อยรายการมากที่ทำนะครับผมน้อยรายการมากที่ทำสำหรับรุ่นเจริญพรนะ อ่าถ้าเป็นรายการลุ้นน่ะ จะมีแค่รายการเดียวเท่านั้นนะครับเป็นนวะฝังเพชร นะครับเป็นนวะฝังเพชรคือรายการ เอ่อรายการลุ้น รายการลุ้นลังอ่า มันจะมีสองลังเนาะไม่ใช่ลังทองแดง จะอยู่ในลังลังเนี้ยนะครับผมลังธรรมดาแล้วกันนะครับลังธรรมดาแล้วกัน นะถ้าเป็นลังทองแดงกล่องจะสีแดงนะครับนี่ จะอยู่ในลังนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีรายการเดียวด้วยนะครับหลายท่านนะครับผมอยากได้นะครับหลายท่านอยากได้ฝังเพชรเพชรแท้นะอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันเดี๋ยวผมขอ พามาดูเหรียญที่ผมยังไม่เคยเอามากันก่อนนะครับนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมพอเลี่ยมมาพร้อมเลยนะ อันนี้สำหรับท่านที่แบบว่า เขาต้องการเลี่ยมเก็บ นะครับแบบนี้ไม่ได้เลี่ยมใช้นะเขาเลี่ยมเก็บผิว นะครับ ถ้าเลี่ยมกรณีแบบนี้นะครับผมคือเลี่ยมเก็บผิว ก็คือผมก็ไปขอแบ่งปันเข้ามานะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาเขียว ลงยาจีวรแล้วก็ลงยาขอบนะครับด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังก็จะลงยาแดงนะครับลงยายันนะครับผม ยันห้า อ่าแล้วก็ลงยานะครับ นี่ อันนี้ก็มี พี เอฟ ซี นะครับจองไว้อยู่นะครับเนื้อเงินนะครับหาไม่ค่อยจะได้ นะครับหาไม่ค่อยจะได้นะครับราคาไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับปกติผมเอามาแบบ เอ่อมาแบ่งปันได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ เป็นราคาที่ผมขายแล้วอะ <laughs> นะครับเป็นราคาที่ผมเปิดแบ่งให้กับ เอฟ ซี แล้วอะนะครับในกลุ่มนี่แพงกว่าผมปล่อยก็มีนะครับในกลุ่มนะแพงกว่าที่ผมปล่อยก็มี นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับอย่างเช่นเนื้อเงินธรรมดาเงี้ยผมก็จะเปิดอยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับแต่ตอนนี้ไป สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ยนะ ก็เอามาไม่ไหวนะครับเอามาไม่ได้นะครับ อ่ะอันนี้ซึ่งรายการนี้ผมยังไม่เคยเอามาเลยนะ นี่ ก็มี พี พี เอฟ ซี นะครับผมให้ผมหา นะแต่ก็ต้องตาม ตามคิวนะครับ มีหลายท่านให้ผมหาเนื้อเงินเยอะนะครับผมแต่ก็ต้องตามคิวนะ อย่างรายการนี้จะแพงหน่อยเพราะว่าเป็นรายการพิเศษนะครับลงยัน ลงอ่าลงยายันนะครับ จะแพงหน่อยนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน บาท นะครับพอเป็นพิเศษ นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พิเศษนี่ก็อยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับ แต่ราคาไม่แน่ไม่นอนนะครับราคาไม่แน่ไม่นอนนะครับ อ่ะ รายการต่อไปนะครับผมเป็นเนื้อนวะลงยาแดงนะครับผมทำมา สองสาม อี พี แล้วเหรียญนี้กว่าจะได้มายากมากนะครับไม่ค่อยมีคนมาปล่อย นะครับ ไม่ค่อยมีคนเอามาปล่อยนะครับ นี่ นี่นี่นะครับรายการนี้นะครับผม ก็ อยู่ที่ราคานะครับราคาตลาดอยู่ที่ สามพัน บวก นะครับราคาตลาดอยู่ที่ สามพัน บวกเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าสร้างน้อย นะครับลงยาแดงนวะลงรายการนี้รายการเดียว นะครับสร้างหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับรายการนี้ จะอยู่รายการที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แต่รายการโดยรวมอ่ะสร้างสามร้อย หนึ่งร้อยจะ ตอกพิเศษลงยาแดงนะครับต้องมาลุ้นเอานะครับโอกาส ได้ไม่ง่ายนะครับผมต้องบอกว่าได้ไม่ง่าย เปิดลังก็ต้องลุ้นเหมือนกันไม่รู้ว่าอยู่ลังไหน นะครับไม่ได้อยู่ทุกลัง นะ ไม่การันตีอยู่ว่าไม่การันตีว่าอยู่ทุกลังนะครับ นี่ เป็นลงยาแดงนะครับอันนี้เหรียญนี้ผมไม่เคยเอามาเลย นะ นี่เลขสี่ห้านะครับสวยงามนะครับผม เลขสี่ห้า นี่นะครับ อ่า ชอบรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะหรือท่านใดต้องการแบบเนื้อโซนล่างผมจัดเซตให้อยู่นะครับ ราคาแบ่งปันกันไปนะครับ จัดเซตให้นะครับอันนี้มีราคาติดมาด้วย <laughs> นะมีราคาติดมาด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตตะ หน้ากากเงิน นี่เนื้อสัตตะหน้ากากเงินนะครับไอ้เลขอะไรเอ่ยเลขสองหลักด้วยนะครับผม นี่ ต้องบอกเลยว่าเข้าแทบทุกวันแล้วก็ออกแทบทุกวันนะสำหรับเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับ เล่นกันไม่ซาไม่หายจริงๆนะครับ เล่นกันไม่ซาเลยนะ แต่ในกลุ่มนี่ การหมุนเวียนเริ่มชะลอตัวลงนะครับ เพราะว่าส่วนมากคนจะเก็บกันเยอะแล้วรุ่นนี้ก็มีกระแสตั้งแต่ ในพิธีปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะ ในรุ่นนี้นะครับ ราคาออกมานี่แรงมากนะครับราคาออกมานี่แรงมากนะครับ ต่อมานะครับเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับนี่ เนื้อนวะหน้ากากเงินผมขออนุญาตไม่แกะถุงซีลแล้วกันนะ รอบนี้ผมขออนุญาตไม่แกะถุงซีลแล้วกันให้ดูกันแบบนี้แหละนะเพราะว่าความสวยของเหรียญนี่ก็ทะลุถุงซีลอยู่แล้ว นะครับนี่เป็นนวะหน้ากากเงินผมมีอยู่สามเหรียญนะ อ่าผมมีอยู่สามเหรียญนะ ไม่ได้หามาง่ายๆแล้วตอนนี้เริ่มหายากนะครับเพราะว่าคนเก็บเยอะ คนเก็บเยอะนะครับ อย่างรายการนี้สร้างสามร้อยเหรียญนะครับ ในกลุ่มลูกศิษย์นะเป็นหมื่นนะ ลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยหลักหมื่นนะครับผม อ่าหลักหมื่นนะ อย่าลืมนะครับผมว่าเป็นหลักหมื่นถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะครับเขาต้องการรายการนี้ขึ้นมานะครับผม ไม่พอนะต้องบอกก่อนนะครับผม ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับมีประสบการณ์ขึ้นมานะครับผม ยังไงก็ไม่พอแน่นอนนะครับ อ่าเกนี่ต้องเตรียมเลยนะ ต้องหาต้นฉบับได้เลยนะครับ อ่า นี่ อันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูทีเด็ดกันเลย นะครับนี่ ทีเด็ดคือรายการนี้นะครับนวะฝังเพชรแท้นะครับผมนี่ เขาไม่ได้ติดแค่สังคตินะเขาไม่ได้ติดนะอันนี้คือเขาต้องไปคว้าน เห็นไหมเขาปั๊มเสร็จต้องไปเจาะนะครับผม นี่ผมก็ไม่ได้มีกล้องมันไม่ได้ใส่กล้องนะ นี่ แล้วเขาก็กดเพชรลงไป นะครับ นี่อ่ะคือฝังจริง นะครับนี่แหละคือเขาเรียกว่าฝังจริงๆนะครับไม่ได้ติดนะครับผม เพราะหลายๆรุ่นทำมาส่วนมากเขาจะติดกาวนะครับ จะติดกาว นี่เป็นรายการฝังเพชรนะผมมีอยู่หกเหรียญนะรอบนี้นะครับมีตำหนิอยู่เหรียญนึงนะครับใครที่แบบว่าต้องการแบบเอ่อ ไม่ต้องการความสวยงามแต่ต้องการแบบ เอาไปบูชานะครับมีอยู่เหรียญหนึ่งนะ อ่าฟังดีๆนะครับผมมีอยู่เหรียญหนึ่ง นะครับ จะเป็นแค่ตำตำหนิตรงจมูกเฉยๆนะครับผม ไม่สังเกตนี่ก็ ไม่มีผลอะไรนะครับแต่ท่านใดที่แบบว่า เอ่อรับได้เดี๋ยวผมหาก่อน อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะโอ้โหนี่ออกม่วงๆนะ ออกผิวม่วงนะครับนี่ ฝังเพชรน่าเก็บนะครับ ลองเอาเครื่องเช็คกดได้เลยนะครับผมแท้แน่นอนนะครับ ผู้สร้างไม่รับประกันผมรับประกันให้นะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เขาเช็คทุกเม็ดนะครับเนี่ย เช็คทุกเม็ด สร้างสามร้อยเหรียญนะครับสร้างสามอ่านี่ไง นี่นะครับที่มีตำหนินะครับเห็นไหม นิดเดียวจริงๆนะครับตรงจมูกนิดเดียวจริงๆถ้ามองเผินๆนะมองไกลๆระยะไกลนะครับนี่ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ อ่ามีเหรียญเดียวนะครับผมราคาแบ่งปันกันไป นะครับมีตำหนิจมูกจึงเดียวนะครับนิดเดียวนะครับผมเอาไปเลี่ยมกรอบใส่ทองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ นี่ ถ้าไปใส่กรอบทองจะขึ้นไหม ผมว่าขึ้นนะ นวะกับกรอบทองน่าจะขึ้น นี่นี่คือเนื้อนวะโลหะนะครับผมนี่ที่หลายๆท่านอยากได้บางท่านบอกว่าถึงจะไม่เข้าพิธีปลุกเสกเนื้อนวะยังไงก็เป็นเนื้ออันศักดิ์สิทธิ์ เขาว่าอย่างนี้นะ อันนี้ผมไปฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ต่อให้ไม่ปลุกเสกนะครับ นวะโลหะ เป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ นี่ ผมก็เลยอ๋อเข้าใจว่าถึงว่าทำไมนวะบางบางเหรียญบางรุ่นทำไมแพงกว่าเนื้อเงิน ผมก็เข้าใจตรงนี้แหละนะ บางรุ่นน่ะนวะแพงกว่าเนื้อเงินนะ อย่างเช่นเหรียญฝังเพชรเนี่ย เนี่ย เท่ากับเนื้อเงินนะครับผมเท่ากับเนื้อเงินนะ ฝังเพชร อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นทองแดงนะครับใครอยากได้เดี๋ยวผมจะจัดชุด จัดชุดให้นะครับผมนี่โอ้โหทองทองแดงเถื่อนผมยังไม่เคยรีวิวใช่ไหมเนี่ย ทองแดงเถื่อน นี่ นี่นะครับ สวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ สวยๆเลยสำหรับท่านที่แบบว่า ไม่ชอบงานลงยานะครับผมนี่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เอามาเผื่อด้วยนะครับ เอามาเอามาเผื่อสำหรับท่านที่ไม่ชอบงานลงยา ส่วนใครที่ชอบงานลงยานะครับนี่แนะนำเลยนะครับ อันปาก้าลายลายธงชาตินะครับนี่เรียกเหรียญว่าเป็นเหรียญนานาชาตินะครับ คนต่างประเทศเขาจะชอบนะครับเหรียญนานาชาตินะครับ นี่
ศิษย์หลวงปู่เฮงได้ยินเสียงเพลงเปิดให้ดังดังเสียงเพลงมีมนต์
อ่านี่นะครับ
แต่งด้วยใจถวายหลวงปู่ เหรียญรวยห้าแช รูปไทยฝากให้อุ้มชูพุทธศิลป์
เป็นอันปาก้านะครับผมอันปาก้าลงยาลายธงชาติ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พักหลังนี่ไม่ค่อยเอามาเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าหาไม่ค่อยจะได้นะครับหาไม่ค่อยจะได้ นี่นะครับปกติเนี่ยวันหนึ่งผมจะมาประมาณสักสิบยี่สิบเหรียญแต่ตอนนี้ไม่ ด้วยความหาไม่ค่อยได้นะครับเข้ามาทีละเหรียญสองเหรียญอันนี้ผมมาแบบรอมาแบบเยอะๆผมถึงทำคลิปนะครับอันนี้น่าจะประมาณห้าวันนะเนี่ย น่าจะประมาณห้าวันแล้ว นะครับเนี่ยเนี่ยที่อยู่ในในในเนี้ยนะครับเนี่ย น่าจะประมาณห้าวันนะครับผม เอ่อรอให้เยอะๆก็เลยว่าจะทำทีเดียวนะครับก็คือเป็นวันนี้แหละ นะครับ นี่นาคปกก็มีอยู่สอง เหรียญนะครับผม นาคปกมีอยู่สองเหรียญนาคปกนี่แรงนะนาคปกนี่แรงนะครับราคาแรงนะครับ นาคปกเมื่อกี้หนึ่งโค้ดอ่าหนึ่งเฮงนะครับอันนี้จะเป็นโค้ดสองเฮง นี่โค้ดสองเฮงก็ ตอนนี้ราคาเฉียด สองพัน แล้วนะครับโค้ดสองเฮงไม่น่าเชื่อนะครับผม เป็นรายการแจกแท้ๆนะครับเนี่ยออกข่าวหลายๆช่องนะครับ ไม่น่าเชื่อเหรียญแจกจะไป เอ่อรุ่นละเปิดเป็นพันสองพันนะไม่น่าเชื่อ สร้างถามว่าสร้างเยอะไหมก็สร้างเยอะอยู่นะ สร้างเยอะอยู่อย่างละอ่าทองแดงลมดำเนี่ยสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญ เกือบ สองพัน เหรียญ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ในกลุ่มนะตอนนี้นะ ประมาณ หมื่นสามพัน ไม่พอนะครับถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ไม่พอนะครับไม่พอ ไม่พอจริงถือว่าสร้างน้อยมากนะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆเลยนะครับ อ่ะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นเหรียญ หลวงปู่เฮงปภาโสรุ่นเจริญพรบนนะครับซึ่งสองเหรียญนี้ผมเพิ่งเอามาครั้งแรกนะครับอยากให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับอยากให้ทุกท่านได้รับชมได้ดูกันนี่ สวยไหม นี่นะครับ อันนี้จัดสร้างครบ อายุแปดรอบนะครับแปดรอบไม่ใช่มาเอ่อไม่ได้สร้างง่ายๆนะต้องบอกก่อนนะครับผม แปดรอบสร้างได้แค่ครั้งเดียวนะต้องบอกงี้นะครับผม แปดรอบสร้างได้แค่ครั้งเดียว นะครับ ไม่มีเอ่อแปดรอบรุ่นสองแปดรอบรุ่นสามไม่มีแล้วนะ นี่นะครับ ครบอายุแปดรอบนะ นี่ ก็เป็นรุ่นที่แนะนำให้เก็บได้นะครับสำหรับรุ่นนี้น่าเก็บน่าเก็บสุดๆเลย นะครับน่าเก็บสุดๆวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับถ้า ทางให้ดีนะครับกดที่เป็นรูปกระดิ่งไว้สักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังดีนะครับท่านจะไม่พลาดรุ่นใหม่ๆแน่นอนนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสแล้วกันเนาะ ก็ขอฝากด้วยนะครับผมขอฝากด้วยนะครับผม กดติดตามกดถูกใจก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ อ่าโอเคนะครับผมคำพูดคำจาใดนะครับที่ไม่สุภาพนะครับต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี ถัดไปวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ลืมเรื่องผ่านมา วอนปู่เฮงเมตตาลูกนี้มาขอพึ่งใบบุญ วัดฟ้า